จัดสคริปต์ให้ผมอยู่กับบอกอม
ทำไมอ่ะทำไม ทำไม
ชูรัก FC ว่ารักในความธรรมชาติของไป
อ๋อยังไงอ่ะ
อยู่นั่นกัน ผมว่า มันไม่ธรรมชาติแล้วหรอมันบ้า
เออยังไง
เอออะไรนะ โสดฉันโสดนะตอนนี
ฉันโสดนะตอนนี้
้ ยังไม่มีผัวเลยจักคน
ยังไม่มีใคร
โอ้สนุกจังเลยวะ
ยังอ่ะ
โอ้ดู เฮ้ยโอ้ดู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 
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
แหมทุกวันนี้มีความรักและเก่งไอ้กูนะมึงนะ มีคุมคนคุมหัวกะลาสีนะทุกวันนี้เก่งดูสิโอมดูมาสิโอมดูดูดู
แต่ก่อนล่ะแต่ก่อนไม่เก่งใช่ไหม
แต่ก่อนไม่อย่างนี้ทุกวันนี้มันมีคนคุมหัวกะลาสีมันไงเนี่ย
โอ้ย ใครอ่ะผมไม่รู้เลยเขาชื่ออะไร
ปาเตื้องไปร้องไป
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ส่วนณตอนนี้ยังไม่มีผัวสักกะที
จ้า
แค่เราอยู่ด้วยกัน
ใช่
ขอโทษครับขอโทษอย่าไปดราม่านะ ผมอกฟันเฉาะหน้านะอย่าไปหาดราม่านะเขาหยอกกัน
ใช่ เต้นเนี่ย
หยอกหยอกหยอกนะครับหยอกนะครับเดี๋ยวเพิ่งหยอก พี่ กล้องไหนกล้องไหน
ไปใส่อีก
นี่เหรอ
ห่วย
หยอกนะ หยอกนะทุกคนเข้าใจไหมหยอกนะอย่าไปดราม่านะ
ไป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 ลองเพลงไปลองเพลง
พี่กลัวเขาดราม่าไง
ขอโทษครับโอ้ย
ผม
ผมพี่แก๊ปสั่งมาครับผมก็หยอกเหมือนกันครับหยอกหยอกครับไม่ดราม่านะ เอาได้
หยอกหยอกไม่ได้เฉยโอเคครับ คิวโก้หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวฟาโคนั่นโก้จริงๆยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมาข้ามถามใครดูได้นี่มันผู้สาวไอ้หนุ่ม
อย่าไปบอกที่ล่ะ
รูปทรงสง่าหน้าตานำยิงถึงถึงไอ้หนุ่มทำไมหลงอย่างนี้
เจ้
วัดสะโพกอกเธอ ไม่น่าเลยทำไมเป็นผู้สาวไอ้หนม
เฮ็ดเฮ็ดป่วย
เจ๊ โอ้ผู้สาวไอ้หนมน่ะน่ารักจริง
น่ารักจังไหนโหดปะนี่
ๆสัมพ่อบักหนมแล้วมันมากจริงๆ
เฮ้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 
สัมพ่อบักหนมหลงนักหลงหนา สัมพ่อบักหนมแล้วหัวนักหัวปั๊ม สัมพ่อบักหนมนะมักไปไปไป
เจ้
สัมโอ้โจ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  ขอโทษขออภัยนะครับสิ่งไหนที่พูดไม่ค่อยดีนะครับเพื่อเอาอย่างอย่าง
ครับผม โอ้โอ้ ยัง
บักโอม
ยัง
เขาสิเอาอันนั้น
เอาจักเหลียวเรียนมาคนว่าได้ตีข่อยเนาะ เอาเร็วเร็ว
นะครับสิ่งไหนที่พวกเรา
เจ้าก็แล้วเขาไปเป็นตายานให้ไปเงียบกัก
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพวก